วิดีโอนี้เป็นคิวของ Triton Off Road นะครับ ใส่ฝากระโปรงหน้าผ่อนแรงนะครับ นี่เปิดง่ายสบายๆ คันนี้เป็นรุ่น จี ที ระบบเกียร์ออโต้นะครับ สีดำเงานะครับ ตัดกับโลโก้ฝากระโปรงที่เป็น Triton Sport สีโครเมียมสวยมากเลยนะฮะ กระจังหน้าดำเงา ครอบตัว C ดำเงานะครับ ครอบไฟตัดหมอกดำเงา ชายสเกิร์ตชิ้นหน้า อาร์ บี เอส ดำเงาล้วนแล้วก็หูดำด้วยนะครับ คันนี้ Super Black สวยมาก ครอบไฟหน้าเป็นดำด้านนะครับ แล้วก็คิ้วตัว C พร้อมหมุดโครเมียมนี่เป็นดำด้านเข้ากันเลยแม็กไลน์มาเวลนะครับ ยางมอนเตอร์ เอ ที สองหกห้าหกศูนย์ อาร์ สิบแปด ครับ สติกเกอร์ลายโคนนี่มีให้เลือกถึง ยี่สิบสี่ แบบกันเลยนะฮะ แต่งฟรีไม่บวกราคานะครับ มีราวหลังคานะครับ คิ้วกันศาสตร์ แล้วก็เบ้ารองมือเปิดดำด้านนะครับ สวยมีตัวหนังสือ All New Triton ให้ด้วยนะ ด้านหลังนะครับ roll bar Outlander พร้อมไฟเบรกดวงที่สี่นะครับ ปลอดภัยแน่นอนขับกลางคืนไฟเบรกสี่ดวงยังไงก็ปลอดภัยครับผม ครอบไฟท้ายแบบดำด้านนะครับ เข้าเซตกันกับครอบไฟหน้านะฮะ คันนี้นะครับใส่ครอบฝาถังน้ำมันแบบดำด้านให้ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ โทรหาผมได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หนึ่ง สี่ ห้า ห้า หนึ่ง สี่ ผมเซลล์คารมนะครับ หรือเข้าไปดูรีวิวอย่างละเอียดในช่องมิตซูบิชิ เซลล์คารมนะครับ